ถ้าจะพูดถึงรถที่ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งของคนไทยนะคะ Honda City ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ลูกค้าราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูออปชันด้านนอกกันก่อนนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ ด้านข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ที่แก้มหน้าแล้วนะคะ กระจกเป็นแบบพับนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กที่ลูกค้าเปลี่ยนมานะ เป็นแม็กขอบ สิบห้า นะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วที่สำคัญนะ ตัวนี้มีระบบความปลอดภัยมาให้ถึง สอง จุดนะคะ ลูกค้าเก่าเขาติดจอมาให้แล้วนะคะ เป็นไงเบาะหนังนี่เขาก็เปลี่ยนมานะ เพราะปกติถ้าเป็น City ตัว S นะคะ จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะ ไปดูด้านห้องเครื่องกันนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Honda i-VTEC นะคะ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบแปด แรงม้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เบาแล้วนะคะสำหรับ Honda City นะคะ เหมาะกับการใช้ในเมืองและที่สำคัญนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองการกินน้ำมันนะคะ อยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นนะสำหรับลูกค้าที่ประวัติดี มีบัตรเครดิตใช้เกิน สิบสอง รอบบินนะคะ สามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถกับเราได้เลยนะคะ เงื่อนไขเป็นยังไงก็สามารถติดต่อหนิงเข้ามาได้นะคะ ราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขาโทรหาหนิงได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง แปดสองห้า สองหกสองหก นะคะ ซื้อรถกับหนิงดียังไงนะคะ รีบติดต่อหนิงเข้ามานะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ